เราชื่อว่าดำดง ห้าหกคืนนี่คืนที่เจ็ดแล้ว ที่เราได้อยู่ที่ใต้บาดาล นั่นแหละเราก็อยู่ทุกวัน
ไม่เหนื่อยหรอ
ผมอยู่ทุกผมผมอยู่ที่นี่ทุกวันแหละครับ แต่ว่าเรามาตามหาเนื้อคู่แล้วชายคนไหนโดนตัวเราแล้วไม่คันคนนั้นก็คือเนื้อคู่ของเราแล้วเธอก็คือเนื้อคู่ พอแล้ว พอพอพอแล้ว หนูขอบคุณมากเลย มึงลำให้แม่มึงดูไหม หืม
อยู่เฉยๆก็ไม่โดนแล้ว นี่ฉันไม่รู้หรอกนะที่เธอเล่ามาน่ะมันจริงหรือว่าไม่จริงมันพิสูจน์ไม่ได้แต่ฉันอยากจะรู้ว่าเธอ รู้จักเขาสามร้อยยอดหรือเปล่า
รู้จักดี
เธอรู้จักเหรอ
โอ้
ขอบคุณครับ
ใช่รู้จัก
หาอะไรอีกเนี่ย
ตังหาย
อยู่โน่นนู่น
ขอบคุณครับ
แค่ห้าสิบเนี่ยหาอยู่นั่นน่ะ ทำล่วงเองน่ะ
ไม่ใช่คน คือขโมย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
ให้ให้ให้ใครให้ใคร
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เบลเบล
เจสิมบางจะเกล่ง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยืนแอคให้แม่เขาถ่ายรูปกันหน่อยเถอะ
แก
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว ดูท่าทางแล้วเนี่ยถ้ารู้จักเขาสามร้อยยอดนะ
ขอโทษครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้มันไปเอาพาน
ต้องหลอกใช้ไปเลย
ให้มันไปคนเดียว
แต่ไม่แต่งงานด้วยหรอกนะ
อย่าไปแต่ง
ใครจะไปแต่งกับรูปร่างแบบนี้ หน้า ขอบตาก็ดำไม่เหมือนมนุษย์มนา
รูปร่างไม่เหมือนคน
ครับ
ใช่
เออ
ครับ
มึงเกิดมาได้ยังไงมึงเคยส่องกระจกบ้างวะเนอะ
ถามหน่อย ก้าวผ่านกระจกหกเหลี่ยมหน้าบ้านมาได้ยังไง
เออ
เออเคยไปตรวจดวงชะตาหรือดูดวงบ้างไหม
รูปร่างไม่เหมือนมนุษย์
อืม
อืม
ด่ามันนะ
ถามมึงนะ
มาด้วยกันแท้
เธอก็คือเนื้อคู่แค่นั้นแหละก็คือ
เธอรู้จักเขาสามร้อยยอดหรือเปล่า
รู้จัก
รู้จัก
ใช่
แล้วเขาสามร้อยยอดไปทางไหนเธอบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลย ถ้าเธอรู้จักจริงๆน่ะ
เดี๋ยวไปเอารถก่อนรถหนูจอดอยู่ที่ไหน
อ้าว แล้วจอดตรงไหนล่ะ
ฝั่งนู้นป่ะ
ไม่รู้
และที่นี่วัดอะไร เนี่ยที่
วัด
วัดอะไร
วัดเลย
วัดอะไร
นาอะไรนา
นาเกลือ
อืม
มึงเห็นแล้วเขาแบบ
มึงไปที่ไหนมาเนี่ยนาน่ะ
วัดอะไร
นาอะไรนาอะไรนา
นา
นา
นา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 
นี่ร้องเพลง
นา
ลองอ่านป้ายสิโน่นโน่นอ่านป้ายสิวัด
โอ้โห
ไหนล่ะ
วัดอะไร
หน่วยบริการประชาชน
ไม่ใช่ชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
วัด
ก็มึงบอกให้อ่านป้ายอะ
มึงก็ดูเนี่ยข้างๆเนี่ย
นี่นาอะไรนาอะไรนี่นี่นี่นาอะไร
นะ
นาเต่า
ไม่ ไม่ถูกสักอย่าง
หาย มันมองไงเป็นนาเต่า
นาโคก
นาโคก
เออ
เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อน
แล้ว
มึงหยุดแป๊บนึง แล้วมึงรู้ได้ไงอันนี้คือโคก มึงรู้ได้ไง รู้ได้ไง
เออ
เอาเป็นว่ากูเคยเห็นที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วกันนะ
ไม่ไม่ขยายด้วย
เออนะ
เก่งอ่ะแล้วมันแบบใช้ สามารถแบบใช้ร่างกายเรา แล้วไม่รู้ได้ยังไง
ไอ้ฉันขวานมึงตดใส่หน้าความ
ทำไมล่ะตูดมันมีฟันเน้นไงพี่
นี่ตอนที่มึงกลับเนี่ยเดินไปเอารถที่ปั๊มมึงแวะขี้ก่อนกลับบ้านเลย
ลมมันเย็นกว่าอากาศพาไป
เอ้า พี่
เหมือนกัน
และเสียงกูก็นึกว่าใครพูดอะไร
เอ้า
ทำไม
เสียงมันดังพูด
ดังจากทางนี้เหรอ
ดังจากทางทางนี้ค่ะ
เออ
พูดกลางคืนด้วย
ขำอะไรอ่ะ
ตดเหมือนกัน พี่ห้องน้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่มีห้องน้ำเดินไกลเอาเป็นว่าเองนั่งเนี่ยแถวแถวร่องเนี่ยเองก็หย่อนลงไปเลย
สะเทือนไหมเมื่อกี้
ฮะ
ได้ยินเหรอ
ไม่ไม่ได้ยินหรอกแต่มันดังพูด
พูดกลางวันพูดกลางคืน
พูดอะไร
เหรอ
วันนี้วันเสาร์ อ่ะถ้าอย่างนั้นเธอบอกทางมาเลย บอกทางเลยนะเส้นทางเอาแบบว่า
ได้
กระชับกระชับหน่อยแล้วช่วยกันจำด้วยหลอกถามขนาดนี้แล้วว่าไปทางไหนเขาสามลูก
นี่เราออกงานไปเราออกงานไปที่นี่เจอทางเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปก่อนเลี้ยวขวาตรงเรื่อยทางตรงเรื่อยทางที่นี่ไปเจอชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์ไม่ใช่อยู่กับวัดนี่นะอยู่กับอีกวัดหนึ่งที่นี่ก็ไปวนชิงช้าสวรรค์ที่นี่มันจะเป็นเลาะคันคลองข้างหลังชิงช้าสวรรค์มันจะเป็น
ชิงช้าสวรรค์
เฮ้ย
ภาพยนตร์
กูยังจอดอยู่ชิงช้าสวรรค์อยู่เลยเนี่ย รอกูหน่อยดิกูตามไม่ทัน
เอาแบบนี้แล้วกัน ฉันให้เธอไปแล้วกันถ้าเธออยากแต่งงานกับฉันไปหาพานทองให้ฉันฉันให้เวลาแค่สามวันเท่านั้นถ้าทำได้ฉันจะยอมแต่งงานด้วย
เขียนสัญญา
สัญญาเลย
เขียนไว้ก่อน
สัญญาไม่ต้องเขียนหรอกนี่ฉันเป็นเจ้า
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเขียนไว้ก่อน
แล้วต้อง ทำสัญญา
ใช่
ต้องวางมัดจำอะไรด้วยไหมเนี่ย
ห้าหมื่น
ไม่ได้หาลิเก
ไม่ต้องเขียนหรอก
เขียนนะ
อะไรก็ไม่เขียนแล้ว
ไม่ไป
เรื่องเยอะจริงๆเลย
โอ้ได้จ้าฝ่าบาท ฝ่าบาทต้องเชื่อกระหม่อมฉันตอนนี้เราไม่มีทางเลือกแล้วถ้าเกิดเราไม่เขียนสัญญามันก็ไม่ยอมไปเพราะฉะนั้นเราต้องยอมเขียนสัญญาไปก่อนวันนี้หลังจากที่ได้พานทองไปลดล่างอรัญญาแล้วเราค่อยฉีกสัญญามันทิ้งค่อยโกงมันทีหลังนะฝ่าบาท
ทำไมต้องเขียนสัญญา อืมไหนว่ามาอีกเที่ยวสิ
โอ้ยจำไม่ได้แล้ว ตอนพูดก็ไม่ฟังด้วย
อ่าถ้างั้นเขียนก็เขียน แล้วไปนั่งอยู่ต้นลม ทั้งคู่ อ่ะอ่ะอ่ะในแฉะเขียนแล้วกันนะฟังเรานะ ข้าพเจ้าสอนสิงห์ ได้ใช้ให้ ดำดงไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดภายในสามวันถ้าหากว่าหามาได้ เราสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วยลงนามสอนสิงห์
พี่พี่ ขอยืมกระดาษหน่อยดิ
เอาไปทำอะไร
มันออก
วิหมึกสีเหลือง
เฮ้ย สีดำ ทำอะไรอ่ะ
ประทับตาก่อน
เหยียบ
เหยียบขี้
ไปรีบไปรีบมา ทำให้สำเร็จนะรู้หรือเปล่า
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ